สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตั๊ก ศิริพรพาแม่อ้อยโมหน้าใหม่เปลี่ยนไปมากเกือบจำไม่ได้ทำบุญสวยชาติหน้าแต่ถ้าทำหน้าก็สวยชาตินี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านคงได้ยินคำนี้มาบ่อยเช่นเดียวกับแม่อ้อยเกตกนกสิทธิมรัตน์คุณแม่ของศิริพรอยู่ยอดคุณแม่สายบุญที่มักจะออกไปทำบุญกับลูกสาวและลูกเขยอยู่เป็นประจำแต่ล่าสุดคุณแม่อ้อยหนีงานบุญมาขึ้นเขียงสักครั้งในชีวิตทำหน้าใหม่ด้วยการดึงหน้าและทำตาสองชั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตั๊ก ศิริพรได้เผยภาพคุณแม่ที่กำลังอยู่บนเตียงพร้อมระบุว่ามาส่งแม่ผ่าตัดดึงหน้าและทำตาสองชั้นด้วยยาชารอดูกันนะคะว่าแม่อ้อยจะออกมาสวยขนาดไหนก่อนที่สัปดาห์ต่อมาก็ได้อัปเดตผลงานหลังศัลยกรรมเสร็จสิ้นด้วยดีซึ่งคุณแม่ก็ดูแฮปปี้หลั่นล้าสุดๆและเตรียมเข้ารับการตัดไหมอีกครั้งล่าสุดหลังตัดไหมเสร็จและแผลเริ่มยุบเข้าที่แล้วตั๊ก ศิริพรก็ได้เผยภาพแม่อ้อยครั้งแรกด้วยเมคอัพสุดปังกับใบหน้าที่ดูสวยกระชากวัยเป็นกองพร้อมระบุว่าพาแม่มาให้คุณหมอและพี่ปุ้ยดูผลงานจากการผ่าตัดดึงหน้าและทำตาสองชั้นขอบอกว่านี่แค่สิบสี่วันเท่านั้นภูมิใจที่สุดเลยแม่อ้อยสวยมากบอกได้เลยว่าผ่านไปแค่สิบสี่วันแต่คุณแม่สวยเปลี่ยนไปเหมือนกับคนละคนเลยทีเดียวล่ะค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ